อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะอ่ามาขออนุญาตแนะนำวิธีซ่อมหลังคาลอนคู่นะครับ <laughs> ที่น้ำรั่วตรงตะคงตะขอพวกนี้นะครับ ผมเนื่องจากบ้านเราเก่าแล้วนะครับ เราจะขึ้นซ่อมเองเลยครับ วันนี้นะฮะโอ้มันหยดมาหลายจุดเลยครับ ไม่รู้ว่าข้างบนเกิดชะตากรรมอะไรครับ ผมจะมีวัสดุไปสองสามอย่างนะครับ ผมตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับ ผมนี่คือนะครับ seal roof นะครับ roof seal ครับ roof seal ครับ อันดับสองนี่คืออ่า เป็นไฟเบอร์นะครับ เป็นใยไฟเบอร์ครับ เป็นม้วนเขาจะเป็นม้วนใหม่นี้มีกระดาษหนึ่งหน้านะครับ ผม <laughs> กระดาษกาวหนึ่งหน้านะครับอันดับสามก็แปรงดีๆนี่ครับแปรงเก่าๆก็ได้นะครับนะฮะอันดับสามอ่ากระดาษทรายแล้วก็มีดคัตเตอร์ครับผม <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปกันเลยนะครับ ผม <laughs> เอ้ยที่เหลือไม่ได้ก็ซิลิโคนครับติดไปหน่อยก็ดีนะครับโอ้โหพอขึ้นไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะครับ ลงมาก็ลงยากนะครับ ตามมาดูเลยครับผม <laughs> อ่าครับ อากาศบนหลังคามันก็ค่อนข้างร้อนนะครับ อย่าลืมพกนงพกน้ำมาด้วยครับ การเปิดแผ่นกระเบื้องผมจะเปิดแผ่นท้ายสุดเลยครับ คือชายกระเบื้องนั่นเองนะครับ ผมเพราะจะมีตำแหน่งสไลด์ออกนะครับโอ้โหดูหน้าผากเลยโอ้โหอืมโชว์พลังงานอะไรบางอย่างนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บนึงนะครับ <laughs> นี่แหละครับ เสื้อนี่ก็รัดกุมหน่อยนะครับ นี่อ่าท่านไหนอ่าไม่โอเคก็ผ่านไปเลยนะครับ การแต่งตัวขึ้นหลังคานะครับอ่าบางทีมันก็อ่าอยากจะถ้าบางท่านก็เตรียมอะไรไม่ถูกดูไปก่อนแล้วดูเป็น guideline ไว้ก่อนนะครับ ผมเวลาขึ้นไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมยิ่งอยู่คนเดียวทำอากาศก็ร้อนร้อนสาอุเลยทีเดียวนะครับ ผม <laughs> อืม แต่งตัวรัดกุมนะถุงมือ ก็มีอยู่ข้างเดียวนะครับ นี่แหละครับไปกันนะครับ ผม บนหลังคานี่ครับ นี่นะครับ พอขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ผมจะเตรียมไว้นะครับสำหรับไฟเบอร์นะครึ่งนะผมจะลองมาครอบนี่ก่อนมันครอบได้ไหมเอ่ยนะครับ ผมสำหรับไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ มันจะดีที่สุดก็คืออ่าตัวที่อยู่ที่ราบๆนะครับ ผมนะครับจะมาปาดอย่างนี้ผมว่าไม่จะไม่เข้าท่านะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกัน จะใช้ไม่ใช้ก็อ่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมนี่นะครับ มันจะมีกาวอยู่หน้าหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยสำหรับกระเบื้องแตกนะครับ เป็นแนวอ่าอ่า ราบๆนะครับ ผมเป็นใช้ดีมากเลยเพราะเคยไปปักเอ่อเสียบ้านเพื่อนนะครับ ผมครับ สำหรับหมวกนี้มันใส่ไม่ได้เพราะไฟเบอร์มันค่อนข้างแข็งนะครับ ก็ชุบไปเลยครับรัศมีก็ใช้ประมาณอ่าห้าเซนนะครับครอบครอบไปเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูให้ดูนะครับ ว่ามาครอบอย่างนี้มันยากนะครับ มันยากมันอาจจะได้นะครับสำหรับท่านที่มีเวลานะครับ แต่ผมไม่มีเวลาอะไรมากนะครับ ฝนก็จะตกลงมาเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ครอบๆดูโอ้โหมันเด้งดึมเด้งดึมนะครับ มันแข็งมากเลยนะครับ ผมสำหรับ อ่ะแล้วก็ทาลองทาทับดูก็ได้นะครับก็พอได้อยู่นะครับผม แต่ไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับไอ เส้นใยไฟเบอร์ตัวนี้นะครับผมนะครับสำหรับกระเบื้องที่แตกกลางแค่นั้นเองใส่ได้พื้นที่เรียบๆนะครับ สำหรับท่านจะใช้นะครับพื้นที่เรียบก็ทาไอ้ รูปซีลไปก่อนนะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้แปะไปนะครับแปะไปทับตัวรูปซีลอะไรมันก็อยู่ของมันอยู่แล้วครับ นะฮะไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษกาวไอ้กาวไม่ต้องไปแปะก่อนนะครับใช้รูปซีลรองพื้นแล้วก็แปะตัวนี้แล้วทาทับไปประมาณ สองสาม รอบนะครับรูปซีลตัวนี้ผสมน้ำนิดหน่อยจะดีเลยนะครับผมแต่นี่ผมได้ดิบดิบเถื่อนเถื่อนเลยครับเพราะเร่งด่วนนะครับแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วครับฝนก็จะตกนะครับอยู่นานไม่ได้เลยนะครับพี่น้องเอ้ย สำหรับท่านที่อ่าอ่าขอแนะนำนะครับสำหรับท่านที่อ่าเป็นโรคความดันนะครับ นะครับเป็นโรคความดันนะครับหรืออะไรเนี่ยอย่าเสี่ยงที่จะขึ้นนะครับจ้างเด็กขึ้นดีกว่านะครับหรือท่านไม่มั่นใจว่าท่านเป็นความดันมาให้ยืนตรงๆนะครับยืนตรงๆเหยียดแขนตรงๆแล้วหลับตาดูนะครับถ้าถ้ายืนนิ่งเอ๊ะไม่เอ็นเอียงไปไหนก็ได้นะครับ สำหรับแผ่นปะนะครับผมสำแผ่นปะหลังคาเนี่ยแบบนี้นะครับมันจะมีปมด้อยนะครับอ่า เนินตรงเนินนะครับตรงเนินรับน้ำนะครับนะครับมันจะชอบลอกนะครับผมให้ใช้รูปซิลทาได้เลยนะครับทอทาให้มันนูนนูนให้เป็นตัดรับน้ำนะครับเพื่อน้ำสไลด์ผ่านไปนะครับผมตัวนี้รูปซิลตัวนี้ใช้ได้ดีเลยครับแป๊บเดียวแห้งเลยนะครับผมทันฟ้าทันฝนนะครับผมผมจะสาดสาดให้หมดเลยครับไอ้ตรงไหนที่เขาทาไว้เมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนผมก็จะซ่อมมันเลยนะ <laughs> ขึ้นมาแล้วเอาให้คุ้มครับเนี่ย ผมทาเลยนะครับทาจุจุเข้าไปนะครับปั่นปั่นใช้แปรงปั่นเข้าไปนะครับผม ครับหนึ่งนี่วันนี้ซื้อมากระป๋องเล็กนะครับกระป๋องละหนึ่งกิโลเองก็เลยใช้ได้เยอะเลยนะครับสำหรับบ้านสี่ตารางเมตรยาวนะครับยาวสิบ สองเอ่อสิบตารางได้สิบเมตรคูณสิบสองเมตรเลยครับ พอดีนะครับหัวจุกหัวจุกหลังคาเนี่ยครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมมีประมาณหกสิบนะหกสิบจุดเองเนี่ยเห็นลายผมแต้มไปนี่ครับผมแต้มไปแต้มไปครับแต้ม ครอบทั้งเหล็กทั้งอะไรไม่ต้องคิดถึงการรื้อนะครับไม่ต้องคิดถึงการถอดนะครับเพราะนั่นคืองานรื้อแน่นอนครับผมฝาฝนก็จะมาครับพี่น้องเอ้ยจะไหวไหมเนี่ย <laughs> นี่แหละครับตรงปูนตรงที่เขาทาทำทำไว้เราก็ทาหมดเลยนะครับผมทา ครอบไปอีกรอบนะครับทาเข้าไปทาทับปั่นปัดเข้าไปครับ ได้ไทยมีเวลาก็สองสามเที่ยวอัดเข้าไปเลยนะครับผมส่วนผมเนี่ยน่าจะเที่ยวเดียวเที่ยวคืออัดพลังงานอัดเข้าไปเลยครับปั่นปั่นเข้าไปเห็นครับตามภาพเลยนะครับผมสำหรับท่านๆนะครับ ที่ อยากจะซ่อมหลังคาพวกนี้นะครับให้ระมัดระวังให้เดินนะครับเวลาเดินนะเดินให้ตรงหัวน็อตครับเดินให้ตรงหัวน็อตนะครับอย่าเดินหลุด หลุดแนวน็อตเป็นอันขาดนะครับร่วงแน่นอนนะครับผม <laughs> ไม่งั้นแน่นอนกินข้าวต้มที่โรงพยาบาลแน่นอนครับผม <laughs> ผสมน้ำหน่อยนะครับมันจะไหลลื่นๆปื๊ดๆหน่อยนะครับผมนะครับสำหรับท่านที่อยากขึ้นซ่อมหลังคาก็ฟังคลิปผมเตือนสตินะครับไม่ได้ขึ้นก็เตือนสติน้องๆนุ่งๆที่ขึ้นไปก็แล้วกันนะครับผม <laughs> ตัวนี้ผมขึ้นบ่อยนะครับพวกหลังคาเนี่ยผมชอบขึ้นนะครับขึ้นอะไรที่มันเสี่ยงๆขนาดอายุเยอะแล้วก็ยังชอบขึ้นชอบปีนป่ายเลยนะครับผม <laughs> หวังว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆคลิปวิดีโอนี้จะเป็น วิทยาทานแก่ หลายๆท่านนะครับผมที่อยากจะขึ้นอยากจะซ่อมหลังคาครับสวัสดีครับ